สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อันนี้เราก็จะราดด้วยตัวน้ำกะทิค่ะ นี่นะคะ ราดด้วยตัวน้ำกะทิแบบนี้เลยค่ะ น้ำกะทินะคะ เราก็จะใส่ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยราดไปค่ะ อันนี้ถ้าชอบน้ำกะทิเยอะๆ แล้วก็ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ ตอนเสิร์ฟค่ะ แล้วเราก็จะมาตักให้ดูนะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวข้าวเหนียวมูนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นตัวมะม่วงนะคะ เราทำเป็นรูปดอกไม้ค่ะ เวลากินก็จะตักลงไปกินแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ตักให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นไปเตรียมส่วนผสมในการทำได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมข้าวเหนียวนะคะ ห้าร้อยกรัม เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะ เทลงไปในชามนะคะ จากนั้นเทน้ำลงไปค่ะ ล้างข้าวเหนียวหนึ่งรอบค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เทน้ำทิ้งลงไปได้เลยค่ะ หลังจากเทน้ำทิ้งลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทใส่น้ำใหม่นะคะ เทให้ท่วมข้าวแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เตรียมสารส้มค่ะ สารส้มนะคะ ถ้ามีก้อนใหญ่ก็ใส่ก้อนใหญ่ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เราจะขัดข้าวด้วยตัวสารส้มนะคะ สาเหตุที่เราใช้สารส้มในการขัดข้าวพอตัวตัวข้าวนะคะ เวลานึ่งสุกเม็ดข้าวเขาจะใสขึ้นค่ะ เราก็จะขัดไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ขัดไปให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ใครไม่มีสารส้มก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พอครบเวลา สิบห้า นาทีเราเทน้ำออกนะคะ และก็นำสารส้มออกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ สี่ก้อนนะคะที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ค่ะ นำออกแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นการล้างสารส้มออกนะคะ นี่นะคะ ก็เทน้ำออกทิ้งไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ให้ท่วมข้าวเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะทำการแช่ข้าวไว้ค่ะ เราจะทำการแช่ข้าวไว้เป็นเวลา ห้า ชั่วโมงค่ะ แล้วเราค่อยนำไปนึ่งนะคะ รอจนครบเวลา ห้า ชั่วโมงได้เลยค่ะ อันนี้พอครบเวลา ห้า ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำข้าวลงไปนึ่งได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะนำลงไปนึ่งนะคะ อันนี้เราใช้เวลาในการนึ่งก็คือ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลา ยี่สิบห้า นาทีได้เลยค่ะ นี่นะคะ จะครบเวลาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังจากครบเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะเทข้าวลงไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เกลี่ยๆตรงก้นให้เขาแบบประมาณนี้ด้วยค่ะ จากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เรามาต้มน้ำกะทิกันก่อนนะคะ เราใช้ใบเตยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบ ขอเป็นม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย สิบห้า ช้อนโต๊ะหรือ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม และก็เกลือ หนึ่ง ครึ่งช้อนชาหรือประมาณ สอง กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ เราใช้ หนึ่ง กล่องคือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เทกะทิลงไปจนหมดกล่องได้เลยค่ะ หลังจากใส่กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราต้มแค่พอตัวน้ำตาลทรายละลายเล็กน้อยละลายจนหมดก็พอนะคะ ไม่ต้องรอให้ กะทิเขาเดือดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็เทข้าวเหนียวของเราลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราค่อยๆบี้ข้าวเหนียวนะคะ ให้เขาผสมกับน้ำกะทิ ให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็อย่าให้เขาเป็นก้อนนะคะ ข้าวเหนียวค่อยๆบี้ให้ เขาแตก กันนะคะ อย่าให้เขาจับตัวเป็นก้อนก็จะประมาณนี้ค่ะ พอได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ พักเขาไว้เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างรอพักนะคะ เราจะมาทำส่วนของน้ำกะทิกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้น้ำเปล่า ห้า ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ สิบ กรัมค่ะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดเป็นแป้งข้าวเจ้าแทนได้ค่ะ จากนั้นนะคะ คนให้แป้งข้าวโพดเขาละลายกับน้ำเปล่าให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็เตรียมหม้อนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สอง ช้อนโต๊ะหรือ สามสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ หรือประมาณ สอง กรัมนะคะ และก็จะตามด้วย กะทิค่ะ เจ็ด ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยห้า กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำน้ำเปล่า แล้วก็แป้งข้าวโพดที่เราผสมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ พอส่วนผสมเขาเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปตั้งไฟนะคะ เราจะตั้งไฟให้แค่พอตัวแป้งข้าวโพดเขาเริ่มมีความเหนียวข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ คนไปแป๊บเดียวนะคะ ใช้ไฟกลางๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ คนไปเขาก็จะเริ่มมีเดือดแล้วก็มีความเหนียวข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มเดือดนะคะ ดูความเหนียวข้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำพักไว้ก่อนเลยค่ะ ข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ เรามาพลิกกลับด้านเล็กน้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาพักไว้ก่อนค่ะ เราไปเตรียมส่วนของตัวมะม่วงก่อนได้เลยค่ะ มะม่วงนะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ สองลูก ถ้าใครมีมะม่วงชนิดอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ปอกเปลือกให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ นำไปแช่น้ำเปล่านะคะ ใส่เกลือลงไป หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และก็คนให้ เกลือเขาละลายค่ะ แล้วก็นำมะม่วงแช่ลงไป สาเหตุที่เราทำแบบนี้ก็เพื่อว่าไม่ให้เนื้อมะม่วงเขาดำค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาสไลด์มะม่วงกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะให้ดูวิธีการหั่นอาหารเฉียงๆประมาณนี้ค่ะ ก็หั่นแบบ แผ่นประมาณเล็กๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้จัดแต่งทรงได้ง่ายค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะหั่นจนเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมถ้วยขนาดเจ็ดออนค่ะ ถ้วยพลาสติกขนาดเจ็ดออน ถ้าใครไม่มีถ้วยก็สามารถใช้ ภาชนะชนิดอื่นแทนได้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะนำข้าวเหนียวมูนลงไปค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะทำได้ทั้งหมดเจ็ดถ้วยค่ะ ข้าวเหนียวมูนเราก็กะกะเอานะคะ ถ้าใครจะทำขายก็ชั่งน้ำหนักได้เลยค่ะ พอใส่ข้าวเหนียวมูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะม่วงเป็นรูปดอกไม้แบบนี้ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เราวันนี้เราไม่ได้ใช้ถุงมือนะคะ ถ้าใครทำขายก็ใช้ถุงมือในการทำได้เลยค่ะ อันนี้เราทำกินเองค่ะ ก็จะค่อยๆวางไปแบบนี้ค่ะ วางสลับกันไปแบบนี้นะคะ ก็คือวางไม่ยากค่ะ ก็สลับไปแบบนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรูปดอกกุหลาบง่ายๆได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็วางเนื้อมะม่วงลงไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้หนึ่งชิ้นประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งอีกเล็กน้อยค่ะ แต่งด้วยใบเตยค่ะ นี่นะคะ แต่งด้วยใบเตยแซมๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะคะ น้ำกะทินะคะ เราก็เตรียมไว้ราดทีหลังนะคะ ก็เวลาจะกินค่อยราดค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวเหนียวมูนของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ